สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาอยู่กับ Tonehub กันอีกตอนนะครับ
ก็อย่าลืมสำหรับ Discord ของเรา
ใช่ครับ อย่าลืมจอย Discord ด้วยเรามี Discord กันแล้วนะครับ
ก็ฝากเข้ากันนิดนึงนะฮะ จะได้ community ใหญ่ๆ จะได้มีเปิดหัวข้ออะไรคุยจะได้คุยกันสนุกๆนะฮะ
ครับ
ครับ ก็สำหรับวันนี้เรามีอะไร
มีกีตาร์ตัวหนึ่งที่เขาว่ากันว่า
เกิดมาเพื่อฆ่า
เกิดมาเพื่อฆ่า
กีตาร์ high-end แบรนด์หนึ่ง
ใช่ครับแบรนด์ที่เรามีวันนี้คือไม่ใช่แบรนด์นั้น แบรนด์นี้
โคโรนา
Corona ครับ
พูดถึง
Corona Guitar นะครับ
โคโรนาแล้วผมบอกเลยผมนี่คอแห้งเลย
Corona
ใช่ครับ
Guitar ครับ แบรนด์สัญชาติเกาหลีทำจีน
มาพร้อมกับ gigbag สวยงาม gigbag นี้ถ้าซื้อแยกในเกรดเดียวกันผมว่าน่ามีสักพันสองพันอ่ะ ต้องบอกราคาของก่อนปกติเราจะบอกท้ายคลิป แต่วันนี้เราบอกก่อนแล้วกัน
ว่ากีตาร์ตัวนี้ราคา
17,000 เท่านั้น
ครับ
ให้ soft case กระเป๋าที่ดีขนาดนี้ เกรดก็พอๆกันกับที่บุฟองน้ำเยอะๆที่ขายกันพันสองพันอ่ะ
ครับผม
มีเยอะแยะตามท้องตลาดเกรดเดียวกันเลย
มาเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ซึ่งมันก็จะติดปักว่าโคโรนาผ้าเหมือนผ้ายีน
เหมือนพายุ
เหมือนผ้ายีนแข็งๆให้แบบช่องใส่ของมาเขานั่งใช้งานได้จริง เพราะบางแบรนด์ชอบทำช่องแคบๆเล็กๆ ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันทำมาทำไม เอามือใส่ลงไปก็ไม่ได้ นอกจากกระเป๋าตรงนี้แล้วเราก็จะเปิดดูเลยแล้วกันว่ากระเป๋ากีตาร์ใบนี้ใส่ M16 ไว้หรือเปล่า
รีบๆ unbox ได้ไหมกูอยากเล่น
แทนแทน M16 เอง
ก็บอกมันเปิดได้แค่นี้เหรอ
กระเป๋าเปิดได้แค่เนี้ย
อ้าว
มัน
ปกติมันต้องแบบทำอย่างนี้ดิ
ปกติมันจะลงไปถึงข้างล่าง แต่ก็ได้แค่นี้ก็โอเคก็ไม่ได้แย่อะไร ผมมองว่าเฉยๆ แล้วก็มีที่ล็อกคอเล็กน้อยกีตาร์โคโรนาไอ้ยะ
ไอ้ยาโคโรนาไม่ได้ใช้นะ
อ๋อแล้วก็อีกนิดนึงกับกระเป๋า ถ้าใครเห็นด้านล่างก็จะมีเป็นแผ่นยาง
ที่วาง
ถือว่าค่อนข้างใส่ใจกับกระเป๋านะ กระเป๋าดีเลยแหละ ก็สำหรับตัวกีตาร์วันนี้เราสเปคอะไรนะฮะ
Alder Body
เอารุ่นก่อนชื่อรุ่นเนี่ย
อ๋อ Corona Modern Plus มันจะมี Modern ธรรมดาที่ไม่มีสวิตช์ สวิตช์เทป
แล้วก็มี Modern Plus
แล้วมี
ไม่มีสวิตช์ปรับโหมด แล้วก็จะมี2ทรง
ใช่ทรงเทเลกับทรงนี้
กระเป๋าไม่ได้ใส่อะไรมามาก ก็ใส่มาแค่
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมกับคันโยก
คันโยก
เดี๋ยวเรา
คันโยกเลยไหม
ถอดคันโยกไปใส่เลยแล้วกัน
เพราะว่ามันคือ pop in ก็คือ pop in เข้าไปแล้วขันให้มันแน่น
เหมือนแบรนด์ดังยี่ห้อหนึ่ง พูดชื่อเลยแล้วกันเนาะโกโตะ มาพูดถึงเรื่องสเปคกันเลยดีกว่าไหม ของกีตาร์โคโรนา
spec ของเจ้าโคโรนาเริ่มจากหัวจรดท้าย อันนี้แบบเจ๋งมากเลย 17,000 locking tuner
Locking Tuner
แบบหมุนด้านหลังด้วย
ใช่ใช่ใช่คอ
Roasted Maple ครับ
Roasted Maple เคลือบซาติน
ครับ
ลื่น
fretboard ก็น่าจะ Roasted Maple เหมือนกัน คนละไม้คนละแผ่น
คอชิ้นหนึ่ง fingerboard ชิ้นหนึ่ง
nut เป็น
nut เป็นรู้สึกจะเป็นกราไฟต์ fret เป็นสแตนเลสขันคอด้านบนนะ ตรงลูกบิดทั้งหมดมี 24 fret เป็นชุดคันโยกของเขาเอง
อ่า คออยู่นี่ ใช่ใช่เป็นของโคโรนา
มี2 pickup 2 humbucker
ใช่
สวิตช์5ทาง 1 volume 1 โทน
ห้าทาง
พร้อมกับเป็น
แล้วก็
dip switch ปรับโหมด 1 โหมด 2
ใช่ clear mode กับอะไรของเขาเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด spec ดูดีกว่าเพราะว่าโหมดมันเยอะเอาด้วย Roasted Maple fretboard radius 9.5 ครับผม Bridge อ๋อ Bridge เป็นของ Pro Vibe ไม่ใช่ของเขาเอง
เอาของโปรไว้
ใช่ Pro Vibe 2 Tremolo
ก็เป็นแบรนด์จากที่ไหนวะ
น่าจะเกาหลีผมไม่ชัวร์ Pro Vibe
เป็นแบรนด์ที่ไม่คุ้นกันสักเท่าไหร่
แล้วก็โหมดสวิตช์มันจะมี 2 โหมดคือ Clear Mode กับ Full Range Mode
ก็มาที่แต่ละแก๊กกันดีกว่า ก็มาเริ่มที่ Full Range Mode ก่อนแล้วกัน เริ่มจาก bridge แล้วกันเนาะ
ใช่
ก็จะเป็น Full Hum
ใช่ Full Hum Bridge Full Hum
Full Hum พอมาแก๊ก4ก็จะเป็น Full Hum Bridge กับ Neck ตัดคอย
ใช่
แล้วก็พอเป็นแก๊กกลางก็จะเป็น2 hum
ใช่ครับ
แก๊กที่4ก็จะเป็น inner coil ทั้งคู่ตัด coil
ใช่
parallel กัน แล้วก็แก๊ก5เป็น neck full hum
ใช่ อันนี้คือโหมดธรรมดา Full Range และอีกโหมดหนึ่งก็คือ Clear Mode
Clear mode ก็จะเป็นจากตำแหน่ง bridge เลยนะ เป็น bridge
Parallel
เป็นประมาณนั้นเป็น
ก็คือปกติ humbucker มันเอาสองตัวนี้ต่อเป็นซีรีส์กันนะฮะ
ใช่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 
อันนี้แค่เอา humbucker เอาคอยสองตัวมาต่อเป็น parallel
แล้วก็ต่อมาเป็น neck เป็น bridge เป็น bridge ที่ต่อ parallel
ครับ
กับ neck ตัวตัดคอยอีกทีหนึ่ง
โอเค
แล้วเราเปิด3 pick up แล้วต่อไปก็จะเป็น bridge เป็น bridge parallel
ครับ
parallel กับ neck full hum
ครับ
ต่อไปก็จะเป็น neck ตัดคอย
อ่า
แล้วสุดท้ายก็จะเป็น neck full hum เหมือนกับโหมดแรก ฉะนั้นถ้าอยู่ตำแหน่ง neck ตำแหน่ง 5เปิด hum ยังไง
เหมือนกัน
เปิด hum แล้วเปลี่ยนโหมด1โหมด2ไงก็เหมือนกัน
โอเค
ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ body เป็น alder อันนี้ขาดตกบกพร่องไปนิดนึง
ใช่
โอเค
ตัวนี้เอาวิคอมเมนต์เรื่องงานก่อนเลยแล้วกันดีกว่า คือ pickup slot โยกเยกเนี่ยโยกเยก
ยกเย
โยกเยกโยกเยกทั้งคู่ fret ไม่ได้เก็บมันเนี้ยบมากนะครับด้านข้าง แต่ก็ใช้งานได้
Fret เอาจริงๆคือโอเคเลยนะ
แต่มันโอเคงานมันโอเค
แล้วเรื่องของคันโยกเป็นไงบ้าง ก็โอเค
เดี๋ยวลอง test กันดู มันจะมีจุดหลวมหน่อยหน่อยนึง
ถ้าให้พูดโดยรวมเรื่องสีเรื่องอะไรพวกนี้ส่วนตัวมองว่าธรรมดา แต่ว่าเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์กับปิกอัพมันค่อนข้างที่จะพิเศษกว่าชาวบ้านเขา
แต่ เรื่องสีผมว่าธรรมดางานสีไม่มีอะไรโดดเด่นคันโยกผมก็มันใช้งานได้แหละครับ แต่อาจจะไม่ได้แบบโอ้ feel good แบบพวก Hipshot Gotoh แท้อะไรพวกนี้
ก็ต้องแลกกันไปเพราะมันถูกกันเนาะ
ใช่ครับ
โอเคก็เดี๋ยวเราลองเสียงกันเลยไหม
ได้
เดี๋ยววันนี้เรามาที่ setup ของเรากันก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
ก็จะเป็น Mesa/Boogie Lone Star ใน Quad Cortex
ใช่
ต่อตรงใส่
ไม่มี Fender Twin Turbo แล้ว
มันเอาสารไปแล้วปล่อย มันเป็นตำนานของช่องนี้ไป แล้วก็ใส่ delay ใส่ reverb นิดหน่อย
ครับ
ใส่ reverb เสีย
reverb ไม่มี delay แก๊ก bridge แบบ full hum ครับผม ก็แก๊กต่อมาครับ
เป็น humbucker bridge กับ
กับ single coil
neck stud coil
เป็นแก๊กที่ผมชอบมาก แล้วก็มาที่ตัดคอย
ไม่ no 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 full hum คู่
อ๋อ full hum ก่อน
full hum คู่
<laughs> เยอะมากงง
full hum คู่
แล้วต่อมาถึงจะเป็นตัดคอยกันไทย
เป็นตัดคอยในคู่
ครับ แล้วก็มา full hum
Full hum neck
ตัว neck ครับ humbucker neck แล้วมาโหมด2
เป็น bridge
humbucker parallel
เป็น bridge parallel
แล้วก็มา ต่อไปเป็น
ต่อไปเป็
hum parallel กับ
นทำ parallel กับ neck ตัดคอย
ต่อมา
อ่า
เหมือนกันแต่แค่ตัวนี้จากตัดคอยเป็น full hum ก็คือเป็นตัวเนี้ย
อืม
parallel
parallel
แล้วก็ตัวเนี้ย full hum
ตัว hum
แล้วก็เป็น
เป็น
neck ตัดคอย
ในตัด ต่อไปก็เป็น neck ธรรมดา
แล้วก็เหมือนเดิมก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องเล่นก็ได้
ไม่ต้องเล่นก็ได้มันซ้ำ
อืม
ต่อไปที่เสียงแตก
อืมอืมอืม
เสียงแตกก็กลับมาที่โหมดแรกสุดเลยไม่พูดแล้วเดี๋ยวเล่นไปเลยเดี๋ยวให้จุงขึ้นรูป
อ่าขึ้นเทคตามเดิม
ใช่ครับ
หมดแล้ว
ใช่ คือแม่งเล่นได้โคตรกว้างอ่ะ
ธรรมดา ก็อย่างว่าแหละถ้าเทียบกับตัวที่มันแบบพยายามลอกเลียนแบบมาก็คือ
แต่ AZ โหมดมันจะไม่เหมือนกันใช่
AZ AZ คล้ายๆกันโหมดมันจะคล้ายๆกัน
ไม่ AZ อ่ะมันจะไม่มีการทำ humbucker parallel วิธีตัดคอยของ AZ อ่ะมันคือ
นั่นแหละคล้ายๆกันอยู่
ไม่คล้ายเว้ยคนละทฤษฎี
มันคือการทำ power tap
ใช่ power tap คือการที่ลดคอยตัวหนึ่ง
แต่อันนี้มันเอามาจะทำเป็น parallel
อันนี้มาทำเป็น parallel
อืม
ซึ่งเวลาตัดคอยแก๊กตัดคอยมันคือตัดหายไปเลยคอยหนึ่ง
อืม
AZ จะทำเป็นแบบ power tap
อืม
คือลดคอยยังไม่ได้ปิดแบบศูนย์อะ
ใช่ อืม
แต่ลดคอยให้มันเหลือคอยลดน้อยมากๆจนปิดจนข้างหนึ่งมันเบามาก
อืม
ส่วนอีกข้างหนึ่งเปิดเต็มอยู่มันก็เลยรู้สึกว่า
อืม
output มัน
ไม่ได้ drop มาก
ไม่ drop ใช่เวลาตัดคอย
แต่อันนี้เวลาตัดคอยค่อนข้าง drop
ก็มี drop
แต่ว่าก็ไม่ได้ drop แล้วน่าเกลียดนะ drop drop แบบนิดนึงอ่ะก็
อืม ใช่ใช่
อยู่ในเกณฑ์รับได้เลยแหละไม่ได้แบบ
ใช่
โดดมาก
ใช่แต่สิ่งที่มันมีเพิ่มเข้ามาคือวิธีการทำ parallel ของ humbucker อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยาก ชอบมากเลยแล้วก็อยากพูดถึงมากก็คือว่าที่ผมเคยพูดไปก็คือว่า ผมไม่ชอบตัดคอยตัว bridge
อืม
มันดูใช้งานไม่ได้มัน stupid อะตัดคอยตัว
อืม
bridge ตัวนี้ไม่มี
อืม
ซึ่งปกติเนี่ย5ทางที่เล่นได้เยอะมันจะมีตัดคอยแก๊ก bridge ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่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 
เออตัวนี้ไม่มีเพราะเหมือนเขารู้ว่าตัดตัว bridge ตัดคอยมันก็ไม่มีใครมันไม่ใช่ไม่มีใครใช้อะเสียงมันใช้งานไม่ได้อะใช่ไหมแห้งกรอบบาง
อืม
เขาก็เลยไม่ทำเป็น parallel แทนซึ่งคือว่าเออตรงนี้ขอชมว่าไม่เอาแก๊กหนึ่งเสียไปฟรีๆกับ
อืม
bridge ตัดคอย
อืม
หลายคนก็ใช้แต่ผมไม่ใช้ไม่เคยชอบไม่เคยเอามาทำเพลงไม่เคยเอามา
ก็ดีนะ
mix ไม่เคยเอามาอะไรเลยด้วยพวก bridge ตัดคอยอ่ะ
สำหรับผมนะผมเสียดายอย่างเดียวคือแก๊กที่5โหมดที่2อ่ะ
เออกันแค่โหมดที่2
มันน่าทำเป็น เป็นน่าทำเป็น humbucker parallel กัน
ผมว่ามันทำไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ต่อวงจรให้ซับซ้อนคือ GOC ผมมาตัวเนี้ยเคยทำได้เว้ย เพราะว่าผมมาเคยทำมันขึ้นมาแต่ไม่ได้เอามาออกคลิป
อืมอืม
เพราะว่าตอนนั้นแบบบ้าไงทำขึ้นมาแล้วแม่งแบบโคตรซับซ้อนสายเยอะมากพูดง่ายๆก็คือว่ามันไม่ได้ทำเนี่ย เพราะว่าถ้าทำเนี่ย ถ้าทำเป็นโหมด parallel ขึ้นมา แม่งต้องมีสายยัวเยียอีก
อืม
เพียบเลยอะเออ
ซึ่งมันแบบก็ไม่พอใส่
ใช่
ก็เลยเลือกที่จะเป็นอย่างนี้แทน
ใช่ครับ
อืม ก็แค่น่าเสียดายนิดนึง
น่าเสียดายนิดนึงใช่
แต่โดยรวมก็ถ้าไม่ได้เป็นคนสน look หรือแบบ คุณภาพ feeling การเล่นที่แบบ
เสียงอะดี
ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้สนเรื่องคุณเรื่อง
ใช่
feeling การเล่นที่แบบต้องดีเลิศประเสริฐศรีแต่ต้องการ sound pick up อะไรประมาณนี้อิเล็กทรอนิกส์ที่แบบ
ต้องการความกว้างในการเล่นอ่ะ
ต้องการความว่างในการเล่น
เออแบบกีตาร์ตัวเดียวไปได้หลายวงหลายแนวเลยประมาณเนี้ย
ตัวนี้จบเลย
ตัวนี้แบบแม่งตอบโจทย์ แต่ถ้าถามว่ามันเหมือน AZ ไหมอะเสียงมันไม่เหมือนนะ
อืมอืมอืม
จากประสบการณ์ที่เคยลอง AZ คือ AZ character มันเป็น modern กีตาร์ฮะ เสียงแบบ modern อารมณ์แบบ full range
อืม
หัว treble compress หน่อย
อืมอืม
เบสแบบชัด high definition bass อะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม
ในขณะเดียวกันตัวเนี้ยมันรู้สึกเหมือน pick up สไตล์แบบ punchy punchy แพฟพวกเนี้ย
อืมอืมอันนี้มันออกแพฟไปหน่อย
ใช่
มันมีความวินเทจอยู่นะตัวเนี้ย
ใช่ใช่คือเสียงไม่เหมือนกันแน่นอน
แต่ว่ามันเป็น character ที่ดีมัน
เออมันเป็น character ที่ดี มันเป็นปิกอัพที่ดี
ปิกอัพที่ดีมากๆเลยด้วย
ใช่มันดีมันดีนะ
ถ้าเป็นผมนะผมซื้อโคโรนาไปผมแบกมันไปหาช่างเก่งๆสักคนนี้เก็บ
ให้เก็บงานหน่อยแต่ช่างต้องเก่งจริงนะ
งานคอ
เพราะว่างานพวก fret สแตนเลสมันทำยาก
อืม
ให้เก็บเนี่ยแต่ปิกอัพแบบไม่เปลี่ยนแน่นอนปิกอัพมันดีอ่ะ
อ้าว ปิกอัพกับอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างมันดีอยู่แล้วคันโยกก็โอเค
อืม ใช่ครับ
เสียเงินอีก1,000ไปให้ช่างเขาเก็บงานให้จบ
อืม
ได้แบบกีตาร์ดีตัวหนึ่งใช้งานกว้างๆเลย
ใช่
คุ้มนะคุ้ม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 แต่มันมีจุดหนึ่งที่น่าเสียดายไม่รู้เหมือนกันที่ดอยคืออะไร
อ่าใช่จอยคอเป็น
ตรงจอยคอมันธรรมดาไปหน่อย
อืม
ถ้ามันทำจอยคอแบบเป็น Ibanez ทำแบบ
แบบเพราะ
slope หน่อยอะไรเงี้ย
slope หน่อย
โอ้โหมันจะแบบ smooth มากเลย อันนี้ก็ slope ช่วยมันติดนึง
ถ้าใครไม่มีปัญหาก็ไม่มีอะฮะ
ก็ไม่มีใครมีปัญหาหรอกถ้ายิ่งเป็นคนเล่น Strat ทุนเดิมอยู่แล้วไม่มีใครมีปัญหากับมันหรอก
ใช่ครับ
แค่น่าเสียดายว่าเฮ้ยคุณทำมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
เออทำไมไม่ทำอีกหน่อยนึง
อีกนิดนึงนิดนึง
นิดนึงมันจะได้ละ
แต่ว่าเท่าที่แบบที่มันให้มาก็โอเคมากๆแล้ว
มันโอเคมากๆครับ ผมอยากรู้เลยว่าปิกอัพอะไร แต่เขาไม่บอก
ใช่ เขาบอกว่าตัวโรงงานของโคโรนาผลิตปิกอัพเองเสร็จปุ๊บส่งไปให้โรงงานจีนประกอบ
ก็ไม่บอก
ตัวนี้ขึ้นมา
มันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน story
อันนี้ เห็นคุณเก่ง Lavish ที่เป็นคนนำเข้ามาเขาเล่าให้ฟัง
<laughs> อย่างเล่าให้ฟังใช่ไหม อืม
ประมาณนี้ก็สำหรับ Corona Guitar
Corona Modern Plus
Corona Modern Plus ก็ประมาณนี้แหละ
ใช่ เป็นตัวรุ่นแบบ คือจริงๆ มันเป็นตัวรุ่น คือเราจะเห็นโคโรนาเนี่ย มันจะมีรุ่นถูกประมาณแบบเท่าไหร่5 7 5,000 7,000ราวๆนี้แต่ตัวเนี้ยอุปกรณ์วัสดุทุกอย่างมันเป็น
อืม
tier ต่อไป คือ
อืม
tier ขึ้นมาสูงขึ้นทั้งวัสดุทั้งอุปกรณ์ทุกอย่างที่เอามาทำ
อืม อืม
มันอยู่คนละ tier กัน
อืมใช่
อยู่คนละระดับกัน
ก็จริงๆสำหรับคนที่อยากได้เอาแบบตรงๆเลยนะคนอยากได้วงจรแบบ AZ แต่ปิกอัพไม่ได้เสียงเหมือนมากแล้วมันราคาถูกลงกว่าครึ่งหนึ่ง เรื่องนี้แหละ
ผมว่าถ้าอยากได้แบบแก๊กแบบ AZ หมดเลยมันก็ต้อง AZ อะ power tap อะไรพวกเนี้ย
ก็ต้อง แก้ ผมว่าไอ้ของพวกนี้มัน
มันแก้ไม่ได้เว้ยเพราะว่าวิธีการ
แก้ก็ได้ แก้กันได้
power tap ของมันมันอยู่ที่ Dynamic 10 ไงสวิตช์ของมันไอ้เนี่ยสวิตช์ธรรมดา
อืม อืม
เป็น diff ธรรมดา แต่ไอ้นั่นน่ะมันเป็น diff ของ
เป็น diff 12 วินโด
Ibanez เลย
อืม
เออไอ้ตรงเนี้ยมันจะแก้ไม่ได้คือว่าถ้าจะเอา power tap แบบตัดคอยต้องการเฉพาะจัดเจาะจงแบบตัดคอยเสียงไม่ drop อะไรอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้
อืม
เพราะว่าตรงนั้นก็ยังไม่มีใครไปแกะวงจรไอ้ของ Ibanez เหมือนกัน
อ่าอ่า
กับของไอ้ Pick Up Hyperion Simulancan อะไรนั่นน่ะยังไม่มีใครแกะวงจร คือผมมองว่าถ้าต้องการเฉพาะเจาะจงว่าเป็น AZ อะตัวเนี้ยแม่งไม่ได้หรอก มันไม่เหมือนตั้งกระทั่งเสียงกับวงจรนะ
อืม
ถ้า AZ มันก็ต้อง AZ อะคุณก็ต้องไปลงทุน
แต่ถ้าอยากได้ Super Strat เล่นกว้าง
แต่ว่าอยากได้ซูเปอร์ใช่ Super Strat เล่นกว้างๆ หรือว่าแบบอยากเป็นพี่บอมนัททีในราคา10,000 กว่าบาท
ๆได้อยู่
เออ
ได้อยู่
ไปอยู่มันมีสีชมพูด้วย แกก็มีสีชมพู
มันมีสีกี่สีนะมีสี Natural
สีดำ
สีดำสีขาวชมพูฟ้า
ชมพู
สี Natural รู้สึก body จะเป็นมอร์กานี่มั้ง
อันนั้นผมไม่รู้มีด้วยเหรอ
มีสีนะ
มี natural ด้วยเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวขึ้น
<laughs> โอเค เดี๋ยวมันขึ้นมาแก้เอง
เออเออเออก็ประมาณนี้แหละสำหรับตัวนี้ก็ฝากช่องฝากคอมเมนต์ฝาก Discord ไปด้วย กด sub กดไลค์
ใช่ครับ
กดไลค์เพจไลค์คลิปนี้ แล้วก็เข้า Discord ของเราซึ่งจะอยู่ใน description ด้วย วันนี้ก็คงลาไปก่อน
ก็คงประมาณนี้ตัวนี้เจ๋งจริงชอบมาก
บ๊ายบาย
ไม่บาย จะอยู่ต่อ
บ๊ายบายตัวนี้
ห้ามปิดคลิป กูจะเล่น
เออ